สั่นค่ะ หนาวไหมพี่แพรดูมือดิ หนาวค่ะ หนาวมากค่ะ
อยู่ตรงหน้านี่แหละ เพราะว่าท่านนายอำเภอบอกว่าอยากได้ภาพสวยๆ คนเยอะๆ เข้าแถว
จะไปแล่นข้ามน้ำของค่ะ จะรอดไหมคะ ดูกำลังใจ รอดไหมไม่รู้ ไม่มีอินเทอร์เน็ตอะ ตอนนี้จะปล่อยตัวแล้ว หนาวมากค่ะ คนเยอะมาก แล้ว สะพาน โอ้ย ดูน้ำโขงอะ ไอ้น้ำขึ้นสวยมาก พักเดินก่อนค่ะ
เพราะว่า 20 คนแรกได้อะ ได้เลย ได้ 18 28 ได้